When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ออกรูปเป็นสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เป็นข้อมูลที่มีการกล่าวถึงอันนี้เขียนอะไรเขียนว่าแนวนอนอายุเป็นเดือนส่วนแนวตั้งน้ำหนักเป็นกิโลนะคะแล้วก็ให้ความหมายของเส้นกราฟไว้ไม่ได้อยู่ในลักษณะของสมการเชิงเส้น แต่สามารถวิเคราะห์ด้วยกราฟได้นะคะเพราะนั้นข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่อยู่ในรูปเชิงเส้นก็ได้เช่นตัวนี้ ถ้าจะอ่านแปลความหมาย นะ ตรงนี้เป็น ข้อมูลสองชุดเปรียบเทียบกัน เกี่ยวกับอะไรคะน้ำหนักของเด็กทารก นะโดยเก็บข้อมูลจากทารกของ คนยุโรปกับคนเอเชีย นะคะ คนยุโรปกับคนเอเชีย เป็นข้อมูลที่เราอ่านแล้วก็แปลความหมายได้ เราจะเห็นว่า ในกรณีก่อนตอนเริ่มเกิดเนี่ย คนเอเชียกับคนยุโรปนั้นพอเริ่มเกิดมาเมื่อมีการเก็บสถิติ เก็บค่าเฉลี่ยนะการเก็บสถิติเนี่ยในคณิตศาสตร์จะเก็บเป็นค่าเฉลี่ย ก็คือไม่ได้ไปเก็บจาก ทารกคนเดียวนะ เรานิยมเก็บอยู่ในกลุ่มของ เป็นกลุ่มหนึ่งแสน หนึ่งแสนคนแล้วก็เก็บค่าเฉลี่ย กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเก็บจากหนึ่งแสนแล้วก็เก็บเป็นค่าเฉลี่ยเก็บเป็นค่าเฉลี่ยเป็นกลุ่ม จัดเป็นกลุ่มกลุ่มวิธีการที่จะเก็บข้อมูลเราก็จะไปกล่าวกันอีกทีหนึ่งเวลาจะนำมาสร้างอยู่ในรูปของความสัมพันธ์ที่จะนำมาใช้ แต่ถามว่าค่าที่นำมานำเสนอหรือนำมาแนะนำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอะไรเนี่ยมันก็จะต้องมีการวิเคราะห์วิจัยก่อนถึงจะเอาข้อมูลมาบอกได้ นะคะไม่ใช่ว่านั่งนึกๆเอา นะนึกนึกเอาว่าเนี่ยมันจะประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่นะคะในกรณีของการอ้างเช่น ตัวอย่างนี้ที่นำมาแนะนำเกี่ยวกับน้ำหนักของทารกก็จะต้องมีการเก็บข้อมูลสถิติไว้ก่อน นะคะ ถ้าเราสนใจสถิติด้านอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะ ค้นได้นะข้อมูลลักษณะแบบนี้ search ในอินเทอร์เน็ตได้ มันก็จะมีข้อมูลย้อนหลังกี่ปีกี่ปี เราจะไปดูก็ได้ เขาก็จะมีข้อมูลเข้าไปแล้วไปพิจารณาดูว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างสนใจเรื่องอะไรเข้าได้หมดในปัจจุบันนี้นะข้อมูลหาง่ายค้นหาง่ายไม่ต้องไปเปิด ตำราเล่มไหนหน้าไหนอย่างไรอาทีนี้มาดูเข้ามาในเรื่องอ่านแล้วก็แปลความหมาย ในกรณีตรงนี้เราจะเห็นว่ามีโอกาสที่จะน้ำหนักเท่ากัน อายุเท่าไหร่ สิบสองเดือนนะคะก็คือหนึ่งขวบนั่นเอง หรือเมื่ออายุหนึ่งปีนั่นเอง นะคะ พัฒนาการอย่างไรก็แล้วแต่ในเรื่องของน้ำหนักเก็บมาเป็นสถิติแล้วเราจะได้ว่ามีโอกาสที่จะมีน้ำหนักเท่ากันเมื่ออายุ หนึ่งปี นะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉลี่ยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียหรือว่าคนยุโรปแต่หลังจากนั้นจะมีพัฒนาการคนยุโรปก็จะขึ้นตลอด นะน้ำหนักจะเริ่มขึ้นความสูงก็จะเพิ่มนี่สนใจแค่น้ำหนักนะคะ แต่เวลานั้นเราก็จะมีการเปรียบเทียบกับความสูงด้วย อันนี้ครูก็ให้เป็นข้อสังเกตเท่านั้นเพราะว่าเป็นการแนะนำเพื่ออ่านแล้วก็แปลความนะคะ อ่านแล้วก็แปลความเพราะนั้น ทารกยุโรปมีน้ำหนักมากกว่าทารก ของเอเชีย นะคะ แต่มันจะมีโอกาสที่เท่ากันเมื่อ อายุหนึ่งปี นี่เป็นค่าของการอ่านแล้วก็แปลความหมายของกราฟที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแนวเชิงเส้น ยังมีกราฟอื่นๆอีกที่นักเรียนจะต้องมาวิเคราะห์ นะ ขึ้นอยู่กับข้อมูล เป็นลักษณะของการแนะนำ อ่านแล้วก็แปลความหมายได้ทีนี้นักเรียนอ่านรายละเอียดจะอ่านเป็นไหมคะ อ่านเป็นนะ เช่นโจทย์อาจจะอยากถามอะไรเช่น ลองดู อายุขวบครึ่ง เมื่ออายุหนึ่งปีครึ่ง หรือหนึ่งเศษหนึ่งสองปี น้ำหนักของทารกเอเชียกับยุโรปต่างกัน เท่าไหร่หรือต่างกันกี่กิโลนักเรียนก็อ่านรายละเอียด มันก็จะเป็นค่าประมาณ ทีนี้การประมาณนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนสร้างแกนให้มัน ช่วงกว้าง เท่าไหร่เช่นตรงนี้นะคะ ในอายุเป็นเดือนเนี่ยก็ทำไว้ ช่วงละสามเดือนถูกไหมคะทำรายละเอียดไว้ช่วงละสามเดือน สามเดือนหกเดือน เก้าเดือนสิบสองเดือน นะคะ ช่วงละสามเดือน ส่วนน้ำหนักก็จะขึ้นเป็น ช่วงละห้ากิโล ทีนี้ถ้าถ้านักเรียนทำแนวนอนยาวๆทำช่วงยาวมากๆเช่น อาจจะทำเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน แล้วก็มีพื้นที่ที่จะนำเสนอในแนวแกนตั้ง สั้น ก็คือสูงไม่มาก นักเรียนก็จะบีบ ช่วงของน้ำหนัก บีบช่วงน้ำหนักเป็นสิบ ยี่สิบ สิบกิโลยี่สิบกิโลสามสิบกิโลลักษณะของกราฟมันก็จะ ลาดเอียงกว่านี้ถูกไหมคะมันก็จะ นอนนอนไปเพราะว่าความสูงมันถูกจำกัดนี่ เพราะฉะนั้นการนำเสนอกราฟเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่วงด้วย ถ้าจะมองโดยวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ความสัมพันธ์ของมันจะอยู่ในรูปของแนวเชิงเส้นหรือไม่ ถ้ามีรายละเอียด ของความสูง ถูกบีบลงมานะ นักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะของกราฟนั้นมันจะไม่สูงขึ้นนั่นเองแนวมันก็จะอยู่ในแนว ใกล้ๆที่จะเป็นเส้นตรง เอาครูไปต่อนะคะครูไปแนะนำกราฟอีกลักษณะหนึ่งนะ ครูไปแนะนำกราฟอีกลักษณะหนึ่ง ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่นักเรียนต้องอ่านแล้วก็แปลความหมายได้ เสร็จไหมคะ ไปพิจารณากราฟอีกลักษณะหนึ่งที่จะ ตัวนี้ก็จะเห็นบ่อย แต่ว่าถ้าดูเป็นตารางก็จะดูง่าย เหมือนกันแต่ บางทีถ้าตารางนั้นมันเยอะ การอ่านและวิเคราะห์กราฟแปลความหมายจากกราฟมันก็จะสะดวกกว่าคือเห็นกราฟแล้วก็บอกได้เห็นกราฟแล้วก็บอกได้ ครูต่อนะคะ นี่ลักษณะของกราฟที่จะแนะนำตัวต่อไป ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ ให้ในแนวนอนเป็นระยะทางส่วนแนวตั้งเป็นอัตราค่าโดยสาร ตัวนี้อาจจะไม่ใกล้ตัวกับนักเรียนนักแต่ว่า ถ้าเป็นใน เขตกรุงเทพและปริมณฑลก็จะดูชัดเขาก็จะมองเป็นมากกว่าเราแต่ว่าก็จะเป็นกราฟที่อยากจะมาแนะนำให้รู้จัก นั่นคืออัตราค่าโดยสาร เขาบอกว่า พอขึ้นปุ๊บ นะ เริ่มที่ นักเรียนพิจารณากราฟนะคะ ช่วงแรกเลย สามสิบห้าบาท ระยะทางก็จะ เท่าไหร่นะ่ะ ตรงนี้ทำช่วงไว้นะคะช่วง ช่วงช่วงนี้จะทำเป็นช่วงย่อยเพราะนั้นคุณจะใส่เป็นช่วงใหญ่ช่วงใหญ่ ศูนย์จุดแปด กิโล หน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะ ช่วงต่อไปขยับอีกจุดแปดก็เป็น หนึ่งจุดหก ช่วงต่อไปขยับอีกจุดแปดก็เป็น สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงย่อยตรงนั้นก็ขยับเป็นจุดสี่กิโลถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นถ้าเป็นจุดสี่ หนึ่งจุดหกกับจุดสี่ก็จะเป็นสองกิโล สองกิโลเมตรแรก ค่าโดยสารสามสิบห้าบาท ค่าโดยสารสามสิบห้าบาท พอระยะทางเพิ่มขึ้น เริ่มตั้งแต่มากกว่านะคะเริ่มตั้งแต่มากกว่าอ่านและแปลความหมายดูนะคะเริ่มตั้งแต่มากกว่าเพราะนั้นตรงนี้จะใช้เป็นจุดโปร่งไว้ นั่นคือไม่รวมในค่าตรงนี้เพราะค่าตรงนี้เราจะเสียในสองกิโลเมตรเนี่ยจะเสียสามสิบห้าบาทค่าโดยสาร แต่เมื่อมันโปร่งตรงนี้ นะลักษณะของกราฟอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นกราฟ ขั้นบันไดขึ้นเป็นแบบบันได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 เป็นขั้นๆไปเลย นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ตั้งแต่ ไม่ใช่ตั้งแต่สองกิโลเมตรที่จะเริ่มจ่ายค่าโดยสารสามสิบเจ็ดบาทเนี่ย จะเริ่มที่มากกว่า มากกว่าสองกิโลก็คือจะมากไปกว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เช่น มันไม่ใช่ว่าค่อยๆขึ้นจากสามสิบห้าบาทไม่ใช่ค่อยๆขึ้นเป็นสามสิบเจ็ด พอสองกิโลเมตรปุ๊บ พอเริ่มขยับความ พอพอรถยนต์เคลื่อนที่รถแท็กซี่นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ครูพูดหรือยังไม่รู้เป็นค่าโดยสารค่ารถแท็กซี่มิเตอร์ที่ขึ้นนั่นเองเป็นการวิเคราะห์ตรงนั้น พอเริ่มมากกว่าสองกิโลเมตรปุ๊บมันขึ้นสองบาททันทีเลยเป็นสามสิบเจ็ด และมันก็จะอยู่ในสามสิบเจ็ดอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าคุณลง ในระยะทางที่ยังไม่หมดกำหนดสามสิบเจ็ดก็ต้องเสียสามสิบเจ็ด แต่เมื่อมาสิ้นสุดที่ สองจุดสี่ สองจุดสี่ กิโลเมตรปุ๊บ พอเริ่มมากกว่านี้ มันก็จะขึ้นอีกสองบาท นะคะนี่เป็นการอ่านและแปลความหมายในลักษณะของกราฟที่จะพิจารณา นะ ตัวอย่างที่นำมาแนะนำคืออัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่มิเตอร์นั่นเอง เป็นการคิดราคาว่ามันจะคิดอย่างนั้น ในกรณีตรงนี้เนี่ย ถ้ามากกว่า สองจุดสี่ มากกว่า สองจุดสี่ ก็จะเริ่มขึ้นอีกสองบาท เพราะฉะนั้นก็จะใช้จุดโปร่งจุดโปร่งในกรณีที่ยังไม่คิดเงิน พอเริ่มขยับมากกว่านี้ จะลงตรงไหนก็ต้องจ่ายราคาตามนั้นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวจะลองมาดูว่า สิ่งที่ใกล้ตัวเราในลักษณะของ กราฟที่อยู่ในแนวของขั้นบันได คือกราฟตัวนี้ นักเรียนไม่ต้องลอกทุกอันก็ได้นะคะแต่หมายถึงว่าให้นักเรียนรู้จักแล้วก็แนะนำให้ดูว่าหน้าตาของกราฟที่นักเรียนต้องอ่านแล้วก็แปลความหมายได้เนี่ยมันคืออะไรไปดูตัวนี้ อ่าอันนี้อันนี้ครูให้คำแนะนำไว้ว่าให้คำอธิบายว่าถ้าในกรณีที่เราจะจ่าย สามสิบเก้าบาทถ้านักเรียนวิ่งไปยังไม่ถึงในระยะทางที่ สองจุดแปด นะคะเพราะถ้า สองจุดแปด นี่จะเพิ่มอีกสองบาทถูกไหม สองจุดแปด ถ้านักเรียนอ่านนะคะ ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะลงตรงไหนนักเรียนต้องเสียเงินตรงนั้นนะคะอ่าต่อไปมาดูกราฟต่อเลยที่ครูว่า จงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพิกัดน้ำหนัก พิกัดน้ำหนัก ใช้คำว่าพิกัดน้ำหนักหมายถึงมีการบอกช่วง กับอัตราค่าบริการของไปรษณีย์ภัณฑ์ ก็คือการส่งพัสดุนั่นเอง เวลาเราจะส่งพัสดุ เขาก็จะมีพิกัดบอกเหมือนกัน ถ้าแสดงเป็นกราฟก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ครูจะไปเร็วหน่อยนะคะนักเรียนจะเขียนไหมกราฟตัวนี้ลองพิจารณาเฉยๆนะ พิกัดเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราอ่านอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่เกินห้าสิบกรัม ถ้าไม่เกินห้าสิบกรัม อัตราจะเป็นสองบาท ถ้าเกินห้าสิบกรัมแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัม อัตราจะเป็น สามบาท นะคะ ถ้าเกินหนึ่งร้อยกรัมแต่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบกรัมอัตราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ทีนี้เวลาพิจารณากราฟเราจะเขียนอย่างนี้เขียนตามพิกัดที่ว่า ครูให้พิกัดหน่วยเป็นกรัมอยู่ แนวนอนนะคะ ส่วนแนวตั้งเป็นอัตราค่าบริการ เวลาเราเขียนก็จะเหมือนกันถ้าไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบกรัมอัตราก็จะเป็นเท่าไหร่ นะอยู่ในแนวตรงนี้ก็คือ สองบาทเนี่ย ถ้าเริ่มไม่มีน้ำหนักเพราะนั้นก็จะเป็นศูนย์ครูใช้จุด จุดกลมนะคะจุดโปร่งนั่นเอง นะแต่ถ้าถึงห้าสิบ ก็จะเริ่มเสียสองบาท ต่อไป ถ้าอยู่ในช่วงนี้มากกว่าห้าสิบ แต่ไม่เกินไม่เกินเราจะใช้สัญลักษณ์ น้อยกว่าและเท่ากับนะคะแต่ถ้ามากกว่าห้าสิบก็คือเริ่มมากกว่าเช่น ห้าสิบจุดสาม กรัมอย่างเงี้ยเริ่มเข้าอัตราใหม่แล้ว เสียค่าบริการในอัตราใหม่แล้ว นั่นคือเริ่มน้ำหนักมากขึ้นจะมากขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นการเขียนกราฟก็จะออกอย่างนี้ เป็นจุดโปร่งแล้วก็จะเสียในอัตรานี้ไปจนกระทั่งถึงน้ำหนัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ต่อไป ถ้าอยู่ในกรณีที่ เกินหนึ่งร้อยแต่ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบก็จะอัตราใหม่คืออัตราสี่บาท เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในตำแหน่งสี่บาท แล้วก็จะเสียในอัตราเนี้ย ไปจนกระทั่งถึงน้ำหนักเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบนะ แต่ถ้าเริ่มมากกว่าสองร้อยห้าสิบ นี่จะเป็นอัตราที่นักเรียนจะอ่านแล้วก็แปลความหมายของกราฟนั่นเองว่าเวลาวิเคราะห์ว่าเราจะต้องจ่ายอย่างไรซึ่งในปัจจุบันนี้นิยมลักษณะแบบนี้ก็คือนำเสนออยู่ในรูปกราฟไว้เพราะถ้าบางทีเขียนตารางแล้วมันเยอะ นะคะเวลาไปอ่านตารางดูว่าเอ๊ะมันจะน้ำหนักเท่าไหร่ หมายถึงว่าถ้าเราสนใจศึกษานะคะ แต่ส่วนใหญ่นักเรียนก็ คือต้องรู้ไว้อะส่วนใหญ่นักเรียนก็ไม่ถึงไม่นั่นน่ะไปถึงก็ให้เขาชั่งเท่าไหร่บาทก็จ่าย นะ เขาบอกมากี่บาทนักเรียนก็จ่ายตามลักษณะที่เขากำหนด เหมือนกันนะคะอัตรามันก็จะเป็นอย่างนี้ ไปถึงห้าร้อยเพราะฉะนั้น ในช่วงของน้ำหนักมากขึ้น ช่วงมันจะยาวนั่นคือให้ในราคาที่ห้าบาทเนี่ยหลายน้ำหนักหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปส่งของ คนอื่นเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้แต่ครูจะเป็น ก็คือลองชั่งก่อนเลย ถ้ามันถูกตัดในน้ำหนักเท่าไหร่ถ้ามันเกินอีกนิดนึงแล้วอัตรามันจะถูกเปลี่ยนเนี่ย เราก็ควรจะลดน้ำหนัก ของที่จะนำไปส่งนั้น เช่น ลด น้ำหนักของกล่อง ที่จะบรรจุ ลดอะไรอีก ลด ของวัตถุบางอย่างที่คิดว่ายังไม่จำเป็น เช่นเราอาจจะมีจดหมายไปอีก สามสี่ หน้าเก็บไว้ก่อน เขียนแจ้งไปนิดหน่อยพอ นะ มันก็จะมีในอัตราอย่างเนี้ยแต่นี้เป็นการแนะนำเพื่อให้นักเรียนมองอ่านค่าเป็นนั่นเองนะ ก็เหมือนกันยาวไปถึงนี่เหมือนกันอัตราจะขึ้นนะคะ จากหกบาทขยับขึ้นเป็นเท่าไหร่เลย เท่าไหร่ สิบบาท ถ้านักเรียนเห็นขั้นบันไดอย่างเนี้ยบันไดข้างบนเนี่ยยาวก็จริงแต่มันจะเป็นช่วงก้าวสูงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักอยู่ในช่วงของ เริ่มมากกว่าห้าร้อยก็ควรจะพยายามบังคับน้ำหนักให้อยู่ในห้าร้อยเป็นดีที่สุดเพราะอัตรามันต่ำกว่า ตั้งสี่บาท ถูกไหมคะ ในอัตราตรงนั้นน่ะที่จะเราจะต้องจ่ายอ่ะ นี่คือลักษณะของการเขียนกราฟเพื่อพิจารณา นะ ต่อไปมันจะมีน้ำหนักอื่นอีกนะคะตามตารางที่มีอยู่เนี่ยครูก็จะต่อนิดนึงอันนี้ปิดไว้ถ้าน้ำหนักสูงกว่านี้ อัตราไปถึง สองพัน กรัม มันก็จะยาวไป ถ้าเราจะไม่เขียนไปเรื่อยๆ เพื่อพิจารณาแต่ว่าสิ่งที่นำมาแนะนำนั้นครูนำมาแนะนำในช่วงแค่นี้ นะคะว่าจริงๆจะมีอัตราต่อไปอีกถ้าเราอ่านในกรณีของน้ำหนักตรงนี้ นี่เป็นการอ่านแล้วก็แปลความหมายกราฟที่อาจจะไม่ใช่สมการเชิงเส้น ก็ได้ แต่เรารู้ว่ามันจะเกิดได้นั่นเองนะคะเอาละค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน